เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมแฮสเกมปังปอน มาต่อกันในคืนที่สี่กัน มา ซึ่งบอกเลยว่าสนุกมาก แต่ ก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกว่าไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมครับ อ่ะ ไม่รอช้าไปเริ่มกันได้เลยครับ อ่ะ <laughs> คืนที่สี่นี้เจอกับตัวแบงค์ครับ อ่า รับมือก็เหมือนเดิมครับ ทุกตัวละครก็เหมือนเดิมเนี่ยเออ แบรนด์ก็น่าจะโหดขึ้นเนาะผมว่า มา คืนที่สี่กัน <laughs> เฮลโล มาไหนดูซิแบรนด์อยู่ไหน โอ้โหคืน คืนนี้น่าจะเดือดแหละ แบรนด์อยู่ไหน ไม่มีแบรนด์แฮะ แบรนด์ไม่มีแฮะเออ อุ้ยเกือบไป อยู่ไหนวะ อ่า เจอลิงแล้วแหม่หายไปไหน มีแบงค์ไหม ไม่มีเหรอ ผมคิดว่าคืนที่คืนนี้มีแบงค์แต่ไม่ใช่ว่าน่าจะคืนที่ห้าก็มากกว่า เออ ช่างเถอะ เอ้า <laughs> ไม่ไม่ไอ้นี่ผมเข้าใจผิด ไปเปิดกล้องค้างไว้ เออ แบงค์ไม่มีแฮะ เอายิบหายแล้ว เร็ว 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 จะตายแล้ว โอ้ มันตัดสายไปไหน โอ้ ตายแน่เลย ไม่ทันแล้ว โอ้ย ตายแน่เลย ไอ้ยิบหาย โอ้ ไม่งเลย โทรศัพท์แม่ง โทรศัพท์แม่งตัดไปเลยชิบหาย โอ้ย ผมว่า ผมว่า ผมว่าภาคแรกนี้โดน jump scare นะ เพราะว่า remaster Five Nights at Candy's Remaster ผมยังไม่โดนนะ แต่แต่ในภาคนี้โดนแล้วครับ น่าจะครั้งแรกเลย โอ้โห โดนครั้งแรกเลย เฮ้ยยิบหายแล้ว ผมว่า ผมว่าต้องระวังแล้วแหละเออ ต้องระวังมากเหมือนเดิม อุ้ย เอ้านึกว่ามา มาแล้ว <laughs> วางแม่งเลย <laughs> นี่ไง มาแล้ว แคนดี้ นี่ไง ไอ้ลิงแสบ โอ้ย ปิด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  หายไปไหน โอเค ไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้ อืม มีแค่สามตัวนะ ไม่มีอะไร เออ มาแล้ว ลิงมา ไป <laughs> ไปแล้ว ตีหนึ่งตีหนึ่ง มาไม่มาแฮะ อุ้ย เกือบ เกือบไปแล้ว เฮ้ย เกือบ โอ้โอไอ้ลิงมา แม่พอดีเลยลิง อืมฮึฮึ ดูดูดูไม่มีอะไรทำไหมดูเถอะทำ <laughs> อยากเจอเพนกวินแฮะ โอ้โหเกือบไปแล้วแม่ ปิดดีกว่ามา มีเสียงมาแล้ว นี่มาแล้ว ไป กดกดตัวสับแล้วตัวสับ นี่ก็ไม่มี เฮ้ย โอ้ยเชี่ยเกลือไป เฮ้ย เกลือแม่งเอ้ย กดไม่เข้าเลยนี่เกือบตาย อยู่นะ ภาคนี้ไม่มีพลังงานนะเออ ก็ดีแล้วแหละ แอบแอบโกงหน่อยนะ มาแล้วมาแล้วโอ๊ยไม่ใช่เอ๊ะอันนี้ซินอันนี้แคนดี้อันนี้ซินดี้ อืม Where are you โอเค นะ มา ไม่มี อุ้ย โอ้โหมาพร้อมกันเลย ไปตรงอื่น ไปตรงอื่น เออ ให้ไปตรงอื่น ไปตรงอื่น ให้มันไปตรงอื่น มาไหม ไม่มาหรอก โอ้แขนที่ก็มา เปิดกล้องผมก็รู้เลย เกือบไปแล้ว <laughs> ผมว่าน่าความยากคือน่าจะมารัว ไหนแคนดี้อยู่ไหน ซินดี้แคนดี้อ๋อนี่ นี่สองตัวโอเคเจอแล้วแล้วก็มา รีบกดวะกูไม่อยากเสี่ยงแล้วแม่ง ไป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  ไปเลย คืนนี้น่าจะชิวๆนะเออไม่ได้ยากเลยมันยากตรงไหนวะ ไม่ไม่ได้มีออกไปตรงนี้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เอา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 ไม่อยากเสี่ยง อือฮึ เสียงเคาะมา ไปไอ้ลิง <coughs> ผมไออีกแล้วแหม่ขออภัยช่างเถอะ ปั่นซินดี้แม่มเลย กดไปกดมาแม่ม ซินดี้บอกออกไม่ใช่ไอ้นี่แคนดี้ หุ้ยพอดีเลยแม่ลิง ตีห้าแล้วตีห้าแล้วตีห้าแล้ว เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ยอุ้ยมันยังอยู่ อ้า เชี่ย ไอ้ยี่หมายมันตัด อย่าเคาะโอเคดีนะไม่เคาะ มึงอย่าเคาะตรงเคมสิบห้าหน้า กูขอภาวนาอย่าให้มันมา ถ้าเคมสิบห้านี่โอ้โหยิบหายแล้ว สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด โอเคมา เฮ้ย เสียงก็มาแล้วมันอยู่ไหน ตีห้าแล้วโอ้ยตีหก โอ้ยชนะสักทีแหม่ผมว่าคืนนี้น่าจะโหด ขึ้นเนาะผมว่า มาไหนขอดูหน่อยสิ มา มีที่ game อะไรบ้าง กลับมา ไอ้นี่ให้เก็บชิ้นส่วนไม่ดิ ก็ชิ้นส่วนตกแต่งของแคนดี้นี่นี่นี่ตรงนี้เนี่ยไม่มีเลยไม่มีไม่มีเน็กไทเนาะต้องไปหาเน็กไทก่อน เออเออเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนี่หายากเลย อืม ในห้องนี้อ้าวโอ้โหอยู่ในห้องนี้ยามได้ไง เออโหจบแป๊บเดียวเลย <coughs> อ่า เออแล้วก็ไปหาแคนดี้นี่ไงง่ายไหมล่ะเออโคตรง่าย อ่ะมินิ game จบแป๊บเดียวเลย นะ <laughs> จบแป๊บเดียวเลย อืม อ่าโอเคกันมาต่อคืนที่ห้ากันนะครับมา โอเคคืนที่ห้านี้น่าจะโหด ขึ้นเลยนะมา โอเคคืนนี้เจอแบงค์เนาะ มาเจอแบงค์กันเอาจริงๆผมไม่จำเป็นต้องทำ ทำทีละคลิปก็ได้เนาะทำแบบสอง สองคืนก็พอแล้วเออ มา คืนนี้เจอไอตัวแบงค์นี่ยังไงมาแล้วเฮ้ยแบงค์โอ้ยน่ากลัวเลยคืนนี้คืนนี้มากลัวเลย เพราะว่าคืนนี้นี่เดือดเลยเนาะ ไปไปคราวนี้ไม่ป่านตัวละครแล้วคราวนี้ไม่ป่านแบงค์แล้วมาหาแบบจริงจังเลยมา มาแล้วมาแล้วไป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 โอเค นี่คือที่ห้าเนาะโหตายแน่เลยระวังกัน มาแล้ว อ่าโอเค เปิดไฟเปิดไฟรัวๆเลย เฮ้ย อุ้ยพอดีเลย ไม่พอดีเลย สวย มา เปิดหาตัวอื่นดีกว่ามา ไปก่อนไปก่อน โอเคมันไปแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน เปิดตัวสาวไว้ เพื่อความชัวร์ อ้าวโอ้ยภาพแรงนี่แม่งน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้เออ น่ากลัวแปลกๆแฮะ <coughs> ไปอย่าให้มันมา อุ้ย รีบกดรีบกดรีบกด ชึบอุ้ย อ่ะตีหนึ่งแล้ว อืมฮึอ่ะอีแบงมาแล้ว อีแบงมา แบงมาเร็วๆเข้าเร็วเข้าอุ้ย สวย อืม มาแล้ว ตีสองแม่สวยแม่เป็นไง โคตรง่ายเลยเนาะ อืม แคนดี กดแม่ม กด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 ไปเลย มาแล้วโอเค เฮ้ยแบงค์มาแบงค์มาแบงค์มาแล้ว โอเคมันล่อแคมสิบสอง โอเค สวย ตีสอง ดูดูดู โอ้ยน่ากลัวมาก หมดเวลาแล้วจะกลับมาเสมอไปตีสามแม่โคตรง่ายเนาะ อืม เป็นไง จีเนียเลย อุ้ย ชิวๆนะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไม่มีไม่มี อ่าแล้วก็สับไปสับมา ไอชิบหายมันมาแล้ว เดี๋ยวเขา มา อ้าวไม่ใช่แล้ว โอ้ยเยี่ยเป็นแบงเฉยเลย <coughs> มาเป็นแบงเลยว้าย อืมโอเค ตีสี่ อ่า แบงมา อืม มาแล้วเอ้ยใกล้กันสวย อืมฮึ อ่าพอดี อืม ตีสี่ตีห้าเร็วตีห้าเร็วตีห้า เร็วเข้าเร็วเข้า ตีห้าโอเคสวย อยู่นี่ เร็วเข้า เร็วตีหกเร็วตีหก เปิดไฟไว้ก่อนอืมมายัง มา โอ้ยมามาแล้ว เอ้ย ไปลิงลิงเจี๊ยกเจี๊ยกมันเสียงเรียกร้องลิง ลิงไม่ได้อยู่นิ่งมันชอบวิ่งหาคุณ <laughs> หากูเลย โอ้เรียกแบงเฉย ตีหกสาธุขอตีหกเร็วเร็วเร็ว จะจบแล้ว Where are you? It's the monkey. เนี่ย Monkey มาพอดี โอ้ย จบบริบูรณ์ตีหกโมงเช้าวู้วู้วู้ เฮ้ยจบสักทีง่ายมากเลย มา อ่า ชิวๆนะ จิบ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  เบาๆเบาๆ หาอะไรอ่ะอ๋อค้นหาเออให้ค้นหาหาอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้หาอะไรเนาะ เออนี่เป็น candy เนาะไปไหนอ่ะ เฮ้ยตำรวจ อืมตำรวจเกิดอะไรขึ้นอ่ะที่ร้าน เออ อุ้ย เฮ้ยยาม ยามเขาไปโดนอะไรอ่ะโดนโดนใครฆ่าวะแหม่เลือดออกเลย อืม ไม่รู้กันไปโดนอะไรมาเนาะมา เออไปไหนอะ ไปไหนเอ๊ะ ฮะนี่ประตูอะไรอ่ะไม่เขียนเข้านี่โอ้ โอ้ยเอ้ยมันอย่ายิงมันอย่ายิงมันจะยิง โอ้ยไม่ทันไปแล้ว โอเคโดนตำรวจยิงเข้าให้แล้ว อ่า นี่คือหนังสือพิมพ์เรื่องย่อก็คือประมาณว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยโรงงานเนี่ยเกิดไฟไหม้เนาะ ก็สาเหตุผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะ <laughs> ช่างเถอะไป แต่ช่างเถอะ <laughs> มา จบแค่นี้เลย อุ้ยคืนที่หกนะครับโอเคพักไว้นะครับถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคืนที่หกผมว่าน่าจะเจอกันตัวแรกตรงนี้แหละเออ มาคืนที่หกนี้น่าจะเดือดนะนี่ผมได้ดาวหนึ่งดวงแล้วมา สำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อน นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย